ม่วงเนาะ มันก็หมดแล้วเนาะ ไปแถวหนึ่งแล้วแถวแถวแถวละสวยขิงกระสายจ้า ถอนมาแล้วก็เอามาปลูกนะคะ นะคะนะคะนะคะ ปลูกไว้เยอะๆ อุ้ยอย่าฟ้องแม่ เอาไว้ อุ้ยอุ้ย
บอก หนุนต้นนู้นออกแล้วหนุน
เอาขิงกระสายมาปลูกจ้าเพื่อนๆปลูกขิงกระสายนะคะ เหรอ อ๋อมะม่วงเดี๋ยวออกลูก ตอนนี้มันหมดแล้ว
ใครเก็บหมดอะแม่
อ้าวก็มันหมด มันหมดฤดูกาลของ เอานะคะ โอ้ยร้อน งาม สวยงามนะคะนุ่นเดี๋ยวไปนู่นเลย สวยงามไหม ร้อน
บอก หนุนต้นนู้นออกแล้วหนุน
เหรอ อ๋อมะม่วงเดี๋ยวออกลูก ตอนนี้มันหมดแล้ว
ใครเก็บหมดอะแม่
อ้าวก็มันหมด มันหมดฤดูกาลของ เอาขิงกระสายมาปลูกจ้าเพื่อนๆปลูกขิงกระสายนะคะ กล้องไม่มีขาเดินเดินออกไปสิกล้อง ถอยออกไปสิฮะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยแล้วมันจะเห็นอะไรอ้าเหรอ ยาออกก่อนนะคะ เอายาออกไปด้วย ปลูกเป็นคอก
สวน หญ้าฝั่งนู้นก็ตัดออก เดี๋ยวนิ้งก็จะไปเก็บมะม่วง
ปลูกขิงกระสายจ้า ถอนมาแล้วก็เอามาปลูกนะคะ นะคะนะคะนะคะ ปลูกไว้เยอะๆยาออกก่อนนะคะ เอายาออกไปด้วย ปลูกเป็นคอก เอานะคะ โอ้ย เดี๋ยวเรา อีก วันหนึ่ง พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเอามาปลูกให้มันเต็มสวน
พรุ่งนี้อีกบอกจะมาปลูกไอ้นี่บอกกินกระทรายบอก
อีกวันหนึ่งเพราะว่า
ฮะ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้อีกบอกจะมาปลูกไอ้นี่บอกกินกระทรายบอก
อีกวันหนึ่งเพราะว่า
ฮะ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้
บอก เหมือนต้นนู้นออกแล้วนุ่น
งาม สวยงามนะคะนุ่นสวยไปนู่นเลย สวยงามไหม
หวน หญ้าฝั่งนู้นก็ตัดออก เดี๋ยวนี้ก็จะไปเก็บมะม่วง
เอานะคะ โอ้ยเอานะคะ โอ้ย
พรุ่งนี้อีกบอกจะมาปลูกไอ้นี่บอกกินกระทรายบอก
อีกวันหนึ่งเพราะว่า
ฮะ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้ เอากิ่งกระสายมาปลูกจ้าเพื่อน ปลูกกิ่งกระสายนะคะ
หวน หญ้าฝั่งนู้นก็ตัดออก เดี๋ยวนี้ก็จะไปเก็บมะม่วง
ปลูกกิ่งกระสายจ้า ถอนมาแล้วก็เอามาปลูกนะคะ นะคะนะคะนะคะ ปลูกไว้เยอะๆงาม สวยงามนะคะนุ่นสวยไปนู่นเลย สวยงามไหม เอาหญ้าออกไปด้วยปลูกไปพร้อม ปลูกไปพร้อมๆกัน
มันก็จะเป็นสูง
เอากิ่งกระสายมาปลูกจ้าเพื่อน ปลูกกิ่งกระสายนะคะ กล้องไม่มีขาเดินเดินออกไปสิกล้อง ถอยออกไปสิฮะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยแล้วมันจะเห็นอะไรอ้าเหรอ เอากิ่งกระสายมาปลูกจ้าเพื่อน ปลูกกิ่งกระสายนะคะ อุ้ยอย่าฟ้องแม่ เอาไว้ อุ้ยอุ้ย ปลูกกิ่งกระสายจ้า ถอนมาแล้วก็เอามาปลูกนะคะ นะคะนะคะนะคะ ปลูกไว้เยอะๆ เผื่อคนอยากจะกินเนาะ เผื่อเราไม่ต้องหาซื้อ อยากกินก็ขุดเอา เดี๋ยว อีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเอามาปลูกให้มันเต็มสวน
สวน หญ้าฝั่งนู้นก็ตัดออก เดี๋ยว นิ้งก็จะไปเก็บมะม่วง พรุ่งนี้อีกบอกจะมาปลูกอันนี้บอกกินกระทรายบอก
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเพราะว่า
ฮะ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้ รุ่งร้อน อุ้ยอย่าฟ้องแม่ เอาไว้ อุ้ย อุ้ย เอากิ่งกระสายมาปลูกจ้าเพื่อน ปลูกกิ่งกระสายนะคะ
บอก เหมือนต้นนู้นออกแล้วนั่น พรุ่งนี้อีกบอกจะมาปลูกอันนี้บอกกินกระทรายบอก
อีกวันหนึ่งเพราะว่า
ฮะ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้ รุ่งหยุดชดเชย
เอาแม่ขุดแบบนั้นแม่จะขุดต้นกล้วยออกบ่
ไม่ ต้นกล้วยแต่ว่าตรงนี้แหละต้นกล้วยมันก็จะออกลูกกล้วยแล้ว มองเนาะ มันก็หมดแล้วเนาะ ไปแถวหนึ่งแล้วแถวแถวแถวละสวย เอานะคะ โอ้ยหยุดชดเชย
เอาแม่ขุดแบบนั้นแม่จะขุดต้นกล้วยออกบ่
ไม่ ต้นกล้วยแต่ว่าตรงนี้แหละต้นกล้วยมันก็จะออกลูกกล้วยแล้วมองเนาะ มันก็หมดแล้วเนาะ ไปแถวหนึ่งแล้วแถวแถวแถวละสวย เอานะคะ
เดี๋ยว ดู กิ่งกระสาย โอ้สวยมากเลย โอ้ เดี๋ยว ดู กิ่งกระสาย โอ้สวยมากเลย
เอานะคะ โอ้ย อุ้ยอย่าฟ้องแม่ เอาไว้ อุ้ยอุ้ย เอานะคะ โอ้ย เอาหญ้าออกไปด้วยปลูกไปพร้อม ปลูกไปพร้อมๆกัน
มันก็จะเป็นสวน หญ้าฝั่งนู้นก็ตัดออก เดี๋ยวนิ้งก็จะไปเก็บมะม่วง